อ่า สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาพูดคุยกันเรื่อง สาเหตุที่พ่อไก่ไม่ยอมขึ้นทับตัวเมียนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไร สาเหตุนะครับ คือว่าร่างกายเขาไม่สมบูรณ์ครับ อ่า คือว่าพ่อไก่ร่างกายเขาไม่สมบูรณ์นะครับ เราควรบำรุงวิตามินหรือว่าสมุนไพรพื้นบ้านเราก็ได้นะครับ อ่า เราก็บำรุงไปนะครับ เราก็เลี้ยงปกติเลยนะครับ เลี้ยงอาบน้ำกาดแดด ไม่ต้องออกกำลังกายครับ อาบน้ำกาดแดดบำรุงให้กินหน่อย แบบว่าให้เขาสดนะครับ ให้เขาคึกคักหน่อย อ่า แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับ ที่เขานิยมใช้กันมากเลยครับ คือคาโตซานครับ อ่า คาโตซาน ตามร้านขายยาสัตว์มีทุกร้านครับ ฉีดบำรุงได้ทั้งแม่ไก่ทั้งพ่อไก่นะครับ อ่า บำรุงได้ทั้งแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะครับ คาโตซาน แล้วพอแบบว่าเขาเริ่มสมบูรณ์ทีนี้ เขาก็แบบว่าคึกคึกคึกคักแล้วใช่ไหมครับ อ่า เราก็เลี้ยงไปครับ อย่างที่บอกไปครับ เลี้ยงอาบน้ำกัดแดด ให้กินวิตามินหน่อย หรือไม่ถ้าไม่มีวิตามินก็คาโตซานฉีดเลยครับ อ่า คือว่าบำรุงให้เขาแข็งแรง ให้เขา ให้เขาสดนะครับ ให้เขาคึกนะครับ อ่า คาโตซานก็ซื้อได้มีตามร้านขายยาสัตว์ทั่วไปนะครับ ถ้าเราฉีดในแม่ไก่นะ มันก็จะทำให้แม่ไก่แบบว่าไข่ดกก็มีส่วนนะครับ อ่า เพราะว่ามันเป็นวิตาวิตามินบำรุงอะครับ คาโตซาน ผมใช้ ส่วนมากผมใช้นะครับ ผมจะให้กินพวกวิตามินด้วยครับ แล้วก็ฉีดคาโตซานด้วยครับ อ่า คาโตซานนี้อย่างน้อยฉีดเดือนละเข็มก็ ก็กำลังดีนะครับ เดือนละเข็มบำรุงพ่อแม่พันธุ์ อ่า ก็ให้กินวิตามินด้วย หรือว่าฉีดคาโตซานมาด้วย มันก็แบบว่าจะช่วยบำรุงให้สดขึ้นเร็วหน่อยครับ แบบว่าทั้งบำรุงร่างกาย บำรุงพวกน้ำอสุจิของเขา แล้วก็ บำรุงภายในครับ อ่า วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ เพื่อนๆ ใครมีคำถามอะไรก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ เอ้ย ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ